ปัง <laughs> โอ้โห ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เสียงหน้าสั่น พับพับพับกันเป็นแถว <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ขอมาตบเรียกสติพวกไดโนเสาร์ในสภากันหน่อย ใคร ใครที่ชอบเห่าชอบแซะว่า โอ้ยด้อมส้มมีแต่เด็ดเห่อหมอย พวกวัยรุ่นปั่นกระแส วันนี้รบกวนแหกตาดูโพลสวนดุสิตด้วยครับ ผลออกมาแล้วว่าไอซ์รักชนก คว้านักการเมืองที่สุดแห่งปี แต่ที่พีคจนพวกท่านต้องร้องกรี๊ดคืออะไรรู้ไหม ฐานเสียงหลักของไอซ์ไม่ใช่เด็ก แต่คือคนรุ่น Gen X และ Gen Y อายุ 42-51 ปี งงละสิ ทำไมลุงป้าน้าอาถึงเทใจให้เด็กปากแจ๋ว ฟังนะ เลิกโง่ เพราะคนวัยนี้คือ the back ของประเทศไงครับ พวกเขาก้มหน้าทำงาน จ่ายภาษีจนหลังแอ่น แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคุณภาพชีวิตระดับ ส้นตีน ถนนยังเป็นหลุมดวงจันทร์ข้าราชการทำงานเช้าชามเย็นชาม พวกเขาเห็นความเน่าเฟะมาครึ่งค่อนชีวิต แต่พูดไม่ได้ กลัวตกงาน กลัวโดนอุ้ม พอมีเด็กอย่างไอซ์ที่กล้าชี้หน้าด่าความจัญไร กล้าชนแบบไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหม มันคือความสะใจ มันคือ emotional representative ไอซ์คือปาก คือเสียงตะโกนด่าแทนพวกเราที่อัดอั้นมานาน และจำใส่สมองไว้นะครับ ที่เขาชนะไม่ใช่เพราะเขาเล่นของ ข้อ 1 ของจริงเขาทำงาน ไม่ได้เข้าไปนอนแดกเงินเดือนฟรี หรือยกมือเป็นหุ่นยนต์ตามนายสั่ง เขาจี้ทุกเม็ด กัดไม่ปล่อย ข้อ 2 เขาเป็นตัวแท้ง เรื่องไหนชาวบ้านไม่กล้าพูด ไอซ์พูด ข้อมูลแน่นไม่ใช่ดีแต่ปาก ข้อ 3 คนเขาตาสว่างเรื่องโครงสร้างแล้วครับ เลิกเอาเศษเงินประชานิยมมาฟาดหัว คนเขารู้ทันแล้วว่าที่กูจนไม่ใช่เพราะกูขี้เกียจ แต่เพราะโครงสร้างประเทศนี้มันเอื้อให้พวกมึงโกง สรุปสั้นๆ ถึงท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย เลิก act art เลิกสร้างภาพ ยุคนี้ประชาชนเขาดูออกครับ ว่าใครของจริง ใครของปลอม ถ้ายังทำงานแบบเดิมๆ ระวังจะตกขบวน ตกเก้าอี้ และตกงาน 8 กุมภานี้เดี๋ยวรู้เรื่อง ว่าประชาชนเขาจะเลือกคนทำงาน หรือจะเลือกปลิง จบแยกย้ายไปทำงาน ปัง